ต่าย อรทัยเขินหนักมาก เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับต่าย อรทัย ซึ่งเจ้าตัวมักจะมีผลงานเพลงฮิตติดหูมากมาย จนได้รับฉายาว่าสาวดอกหญ้าที่แฟนๆตั้งขึ้นให้ ซึ่งล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจมหาชนได้มาเยือนรายการ ต้มยำอมรินทร์ ซึ่งพิธีกรได้ถามว่าตอนนี้มีคนดูแลหัวใจหรือยัง ซึ่งต่าย อรทัยก็ได้ตอบว่า ที่จริงมีอยู่คุยคุยกันคืออยู่นอกวงการค่ะ เริ่มจากการที่เรามีปัญหาเรื่องงานเมื่อ2 ปีที่แล้ว ไม่คิดว่าคนนี้จะคุยกันมาไกลขนาดนี้เรามีปัญหาเรื่องงาน แก้ไขไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง ส่วนหนึ่งเราต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองและคุยกับผู้ใหญ่ในบริษัทเหมือนกัน แต่เราคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง พี่สาวที่สนิทกันเขาบอกว่าให้เราลองคุยปรึกษากับเขาดูไหม ก็เริ่มจากการปรึกษารู้จักกันตรงนั้น แล้วก็เริ่มคุยกันมาเรื่อยๆ จริงๆก็สนิทเป็นเพื่อนทำงานด้วย แล้วค่อยขยับมาเป็นเพื่อน ด้วยความที่เขาช่วยเหลือแก้ไขเรื่องงานของเรา เลยสนิทกันมากขึ้น ซึ่งได้ถามต่อว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะตกลงปลงใจกับคนนี้
ซึ่งต่าย อรทัยก็ได้ตอบว่า ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก็เริ่มจากตัวเขาก่อนเราเริ่มจากคุยพิเศษไม่ใช่เพื่อน แล้วก็เริ่มจากเขา พอเริ่มจะเปลี่ยนสถานะเป็นแฟน ก็เริ่มจากเขาอีกเหมือนกันค่ะ